ถ้าเรามัวแต่ทดลองอย่างเดียว ไม่ย้อนกลับไปที่ว่ามันสร้างมาได้ยังไง สุดท้ายเราก็ต้องคอยกระโดดตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอถึงจุดนึงเราก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเราหนีพื้นฐานไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราหนีพื้นฐานไม่ได้ เราก็ทิ้งประยุกต์ไม่ได้เหมือนกัน คณะต้องมีหน้าที่บริหารความสมดุลตรงนี้ให้ดี ความรู้ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักศึกษาอย่างเดียว มันสามารถที่จะผลักดันขยายไปสู่ชุมชนภายนอก มันทำให้ประเทศเราเนี่ยอาจจะขยับจากผู้ใช้ไปเป็นผู้พัฒนาหรือแม้กระทั่งผู้สร้างในอนาคตก็ได้ครับ
นักศึกษาแต่ละกลุ่มจะมีความสนใจไม่ตรงกันใช่ไหมคะ โดยพื้นฐานของนักศึกษา ไอ ที เนี่ยเขามีความสนใจทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดในภาพรวมอย่างนี้ก่อนเนาะ ทางคณะก็จะมีการอัปเดตตัวหลักสูตรอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกๆ สี่ถึงห้า ปีจะพยายามอัปเดตองค์ความรู้ปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัยอยู่เสมอนะคะอย่างน้อยเด็กที่เข้ามาก็ต้องน่าจะต้องมี passion ในเรื่องเทคโนโลยีเป็นตัวตั้งต้นอยู่แล้ว
สวัสดีครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์สามารถหมุนแหละนะครับ เป็นอาจารย์แขนงมัลติมีเดีย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ นิยามที่ชัดเจนมันอาจจะยังไม่มีอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ที่เข้าใจตรงกันก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบสภาพแวดล้อมพิเศษประเภทหนึ่งที่อนุญาตให้คนที่อยู่ คนละที่ ได้มา พูดคุยได้มาสื่อสาร ได้มีตัวตน ได้มีสังคม สามารถที่จะแลกเปลี่ยน สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์โดยอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับโลกในปัจจุบันพอดีที่เราเพิ่งผ่าน สถานการณ์พิเศษอย่างโควิด pandemic นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นๆ ผ่านช่องทางที่ไม่ต้องอยู่ที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนพยายามเข้าใจ แล้วก็พยายาม ผลักดันให้สถานการณ์นี้มันขึ้นมานะครับ เราก็รวบรวมเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับ วี อาร์ เอ อาร์ เข้ามาเพื่อ เป็นเหมือนกับเบื้องหลังเป็นสื่อที่เราช่วยให้คนที่อยู่คนละที่มาได้สร้างสังคมออนไลน์อีกประเภทหนึ่งครับ
ชื่ออาจารย์ศิริอรวิทยากรนะคะ เป็นอาจารย์ประจำ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ แขนงมัลติมีเดียค่ะ สำหรับอาจารย์นะคะ จะคิดว่า Metaverse เนี่ยเป็นเหมือนกับโลกเสมือนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคล้ายๆกับพื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาในคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าพื้นที่เนี้ยเชื่อมต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ต มันก็สามารถที่จะทำให้ผู้ใช้งานนะคะ สามารถที่จะมามีปฏิสัมพันธ์กันในพื้นที่นี้ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่พอเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ข้อจำกัดต่างๆที่มันเคยมีอยู่ในโลกจริงอย่างเงี้ยค่ะ หายไปเนาะ อย่างเช่นเราก็อาจจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ห่างไกลกับเราไม่รู้จักกับเรา หรือเราสามารถที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาในรูปแบบที่วันนี้ฉันอยากเป็นเด็กผู้ชาย วันพรุ่งนี้ฉันอยากเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้ อยากไปที่นั่นที่นู่นที่นี่ก็สามารถทำได้โดยไม่มีพวกข้อจำกัดเรื่องเวลาหรือว่าระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณนี้ค่ะ
จริงๆคณะก็สนับสนุนนะครับให้อาจารย์ได้แบ่งสัดส่วนเวลาในการที่จะทำวิจัยหาความรู้ใหม่ๆเพราะด้วยธรรมชาติของคณะเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีตอนนี้ความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมันค่อนข้างเร็วคณะก็สนับสนุนให้อาจารย์เนี่ยใช้เวลาไปศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อที่จะเอาความรู้มาพัฒนางานวิจัยเพื่อที่จะเอาความรู้มาพัฒนานักศึกษาแล้วก็พัฒนาคณะโดยภาพรวมก็เป็นการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสถาบันและก็ประเทศเราก็ พยายามที่จะจัดสร้าง แลบซึ่งปัจจุบันคณะก็กำลังทำ แลบ Multiverse อยู่ แล้วก็สนับสนุนสถานที่สนับสนุนเวลาสนับสนุนงบประมาณ ในการที่จะเตรียมทั้งสถานที่สภาพแวดล้อมบุคลากรเพื่อที่จะให้นักศึกษาแล้วก็คณะเนี่ยได้สามารถใช้เวลาแล้วก็มา ลงแรงร่วมกันในการ ศึกษาความรู้เรื่องพวกนี้ในอนาคตครับ
ก็พยายามที่จะนำ องค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาสอนนักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์เองที่ต้องอัปเดตความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะคณะก็จะจัดอบรมส่งอาจารย์ไปอบรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็ทางคณะเองก็พยายามที่จะเชิญวิทยากรด้านนอกเข้ามาให้ความรู้กับนักศึกษา ผ่านวิทยากรหรือว่าจัดเป็นกิจกรรมต่างๆอบรมให้นักศึกษาเป็นระยะระยะพาออกไป ดูงานตามที่ต่างๆแบบเนี้ยค่ะเพื่อให้เขาอัปเดตทั้งตัวความรู้แล้วก็รู้ว่าตอนนี้ตลาดงานกำลังต้องการอะไรมองหาอะไรอยู่เพื่อให้เขาสามารถที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดงานได้ประมาณนี้ค่ะ
คือตอนนี้เราก็ยังถือว่าเป็นเริ่มต้นเราเริ่มต้นรับเทคโนโลยีนี้เข้ามาเรามีคือผู้บริหารคณะก็มีโครงการที่กำลังพัฒนาแลบซึ่งคาดว่าปลายปีนี้ก็น่าจะได้ใช้ แล้วก็มีอุปกรณ์มันหนีไม่พ้นที่เราต้องมีอุปกรณ์แล้วเราก็เริ่มทำคู่ขนานกันไปโดยมีอาจารย์หลายๆคนหรือแม้กระทั่งอาจารย์ศิริออนก็ช่วยกันสร้างแลบขึ้นมาแล้วก็เปิดพื้นที่อย่างไม่เป็นทางการให้นักศึกษาที่สนใจได้เข้ามาลองทดลองไอเดียที่เขามีก่อนอาจจะยังไม่ได้แบบมีหลักสูตร Metaverse แต่คือเรามีพื้นที่ถ้าเขาสนใจ ให้เข้ามาทดลองมหาลัยมันเป็นพื้นที่พิเศษครับ เราสามารถทดลองล้มเหลวโดยที่ไม่มีใคร ไม่มีใครว่าแล้วเราก็สนับสนุนให้นักศึกษาทดลองเพื่อที่จะล้มก่อนลุกก่อนในอนาคตอะไรเงี้ย ผมคิดว่าการที่จะมีเทคโนโลยีพวกนี้มันคงหนีไม่พ้นนะครับคราวนี้ปัจจุบันน่ะเราก็ยังถือว่าเป็นผู้ใช้งานเป็นหลักซึ่งมันก็มีโอกาสที่เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานพวกนี้โดยการที่เอาความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีบวกกับ passion ของนักศึกษา แล้วก็ความก้าวหน้าเทคโนโลยี คือโลกมันเล็กลงด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้า ถ้าเราสามารถที่จะจับตรงนี้มาผสมกันได้หมด แล้วก็ผลักดันนะครับ เตรียมพื้นที่ไว้ให้ เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ ความรู้ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักศึกษาอย่างเดียว มันสามารถที่จะผลักดันขยายไปสู่ชุมชนภายนอก มันทำให้ประเทศเราเนี่ยอาจจะขยับจากผู้ใช้ไปเป็นผู้พัฒนาหรือแม้กระทั่งผู้สร้างในอนาคตก็ได้ครับ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศใช่ไหมคะ อย่างน้อยเด็กที่เข้ามาก็ต้องน่าจะต้องมี passion ในเรื่องเทคโนโลยีเป็นตัวตั้งต้นอยู่แล้ว
คือคณะสนับสนุนทุกอย่างนะครับให้นักศึกษาทดลอง เพียงแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะหลังจากที่เราทดลองเราก็ต้องกลับมาดูว่าคือด้วยความเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็ววันนี้มี Chat จี พี ที เมื่อวานมี Google เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไร ถ้าเรามัวแต่ทดลองอย่างเดียวไม่ย้อนกลับไปที่ว่ามันสร้างมาได้ยังไง สุดท้ายเราก็ต้องคอยกระโดดตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆเนี่ย พอถึงจุดนึงเราก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเราหนีพื้นฐานไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราหนีพื้นฐานไม่ได้เราก็ทิ้งประยุกต์ไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องคณะต้องมีหน้าที่บริหารความสมดุลตรงนี้ให้ดีซึ่งบางทีเราจะเอาแต่พื้นฐานก็ไม่ได้จะเอาแต่ประยุกต์อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราก็ต้องเตรียมพื้นฐานให้แน่นอาจจะเชิญผู้ประกอบการเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลที่ได้จากหลายๆที่จากผู้ประกอบการจากความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากันในภายในคณะว่าเราจะปรับหลักสูตรยังไงให้มันแมทช์ให้มัน สอดคล้องกับความก้าวหน้าโดยที่เราไม่ทิ้งความเป็นตัวตนไม่ทิ้งความสำคัญของพื้นฐานไว้เบื้องหลังอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูดในภาพรวมอย่างนี้ก่อนเนาะในภาพรวมเนี่ยทางคณะก็จะมีการอัปเดตตัวหลักสูตรอยู่เรื่อยๆนะคะทุกๆ สี่ถึงห้า ปีจะพยายามอัปเดตองค์ความรู้ปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัยอยู่เสมอนะคะแล้วก็รับ feedback จากผู้ประกอบการต่างๆเข้ามาในการปรับปรุงหลักสูตรเป็นสำคัญว่าเออตอนนี้เทรนด์มันไปในทิศทางไหนตลาดงานกำลังต้องการนักศึกษาในลักษณะไหนแบบนี้ค่ะในส่วนตัวเองเนี่ย ถ้าสมมติว่ามี ในในชั้นเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำโปรเจกต์ย่อยๆทำโครงงานย่อยๆแล้วก็สนับสนุนให้เขาเหมือนกับลองหาความรู้ด้วยตัวเองว่าเพราะว่านักศึกษาแต่ละกลุ่มจะมีความสนใจไม่ตรงกันใช่ไหมคะโดยพื้นฐานของนักศึกษา ไอ ที เนี่ยเขามีความสนใจทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเปิดโอกาสให้เขาทดลองแล้วก็คอยให้คำแนะนำดูห่างๆอย่างเงี้ยค่ะว่าเออลองไปดูตัวนี้สิลองไปดูตัวนั้นสิจากแหล่งนั้นแหล่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยให้คำปรึกษา ตอนที่เขาต้องการประมาณนี้มากกว่าค่ะ